รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Voice Presented by The Best Condominium ร่วมกับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Voice รายการประกวดร้องเพลงที่ไม่เหมือนใคร เพราะที่นี่เสียงสำคัญที่สุด นี่คือภารกิจเฟ้นหานักร้อง เสียงจริงตัวจริง โดย4ศิลปินที่มากด้วยความสามารถ เป็นที่ยอมรับของแฟนเพลงทั่วทั้งประเทศ โค้ชทั้ง 4 จะนั่งหันหลังฟังผู้เข้าแข่งขันร้องเพลง ถ้าโค้ชคนไหนถูกใจจะกดปุ่ม นั่นหมายความว่าผู้เข้าแข่งขันคนนั้นได้อยู่ในทีมของโค้ชที่กดปุ่มหันมาโดยอัตโนมัติ แต่ถ้ามีโค้ชกดปุ่มหันมามากกว่า1คน อำนาจจะตกอยู่ในมือของผู้เข้าแข่งขัน ว่าเขาจะเลือกอยู่ในทีมของโค้ชคนไหน โค้ชจะเลือกลูกทีมทีมละ 10-15 คน ตั้งแต่รอบ battle โค้ชจะต้องตัดลูกทีมออกทีละคน ทีละคน จนถึงรอบสุดท้าย จะเหลือลูกทีมเพียงคนเดียว นั่นหมายความว่าจะมีเพียง 4 คนเท่านั้นที่จะอยู่จนถึงรอบ final และจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็น The Voice เสียงจริงตัวจริง โดยผู้ชนะจะได้ครอบครองรถยนต์ Toyota Prius รุ่น Top Option มูลค่า 1,379,000 บาท และธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน มอบเงินรางวัลมูลค่า 1 ล้านบาท และจะได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่การันตีรายได้ 3 ปีมูลค่า 4,500,000 บาท เพื่อก้าวไปเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง